สวัสดีค่ะ ค่ะ วันนี้น้ำเพชรแชร์นะคะ น้ำเพชรก็จะชวนมาคุยนะคะ ในหัวข้อธรรมะนะคะ เพื่อความสบายใจนะคะ ในหัวข้อธรรมะวันนี้นะคะ น้ำเพชรจะมาพูดเกี่ยวกับฆราวาสชั้นเลิศนะคะ ฆราวาสชั้นเลิศคืออะไรนะคะ สำหรับน้ำเพชรนะคะ ที่น้ำเพชรศึกษาพุทธวจนะขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้ามานะคะ ไปเจอหัวข้อฆราวาสชั้นเลิศนะคะ ก็คือหนทางนะคะ ในเรื่องของการใช้ชีวิตให้พ้นทุกข์นะคะ ทั้งทุกทางกายและก็ทุกทางใจนะคะ การใช้ชีวิตให้พ้นทุกข์จากทุกทางกายและก็ทุกทางใจนั้นน่ะมีอะไรบ้างนะคะ มีอยู่สี่ประการด้วยกัน ก็คือข้อที่หนึ่งนะคะ พระองค์ท่านเนี่ยกล่าวไว้ว่า คหบดี กามโภคี ฆราวาสผู้ใดนะคะ หนึ่ง แสวงหาโภคทรัพย์โดยธรรม โดยไม่เคร่งเครียด เกินไปจนทรมานตนนะคะ ก็คือในความหมายของน้ำเพชรนะคะ ก็คือแปลไว้ว่าทำการงานไม่เคร่งครัด ไม่เคร่งเครียดนะคะ ถ้าเราทำงานและเราไม่เคร่งเครียดกับการงานมากเกินไปนะคะ เราก็จะไม่ตึงนะคะ แล้วเราก็จะสบายใจ เราก็จะสามารถทำงานไปได้เรื่อยๆ ตลอดทั้งวัน เท่านี้เราก็จะสบายใจไปละ ทำการงานแบบไม่เคร่งเครียด แล้วก็จะรู้สึกไม่เหนื่อยด้วยนะคะ แล้วก็ข้อที่สองนะคะ พุทธวจนะท่านว่าไว้ว่า ทำตนให้เป็นสุขให้อิ่มหนำนะคะ ค่ะ น้ำเพชรหมายถึง ทำตัวให้อิ่มหนำนั่นเองนะคะ ถ้าเมื่อไหร่รู้สึกหิวก็กินนะคะ หรือว่าในขณะเดียวกันเรารู้สึกเหนื่อยเมื่อยล้าเราก็นั่งพักบ้างนะคะ รู้สึกง่วงก็นอนนะคะ ธรรมะคือธรรมชาตินะคะ ไม่ตึงเกินไปไม่หย่อนเกินไป ต้องฟังสัญญาณร่างกายของตัวเราด้วยนะคะ อย่าฝืนนะคะ ถ้าเหนื่อยเราอย่าฝืน เพราะว่าเราอาจจะทรุดได้ เดี๋ยวจะเจ็บไข้ไม่สบายเอานะคะ แล้วก็ข้อที่สามนะคะ พุทธวจนะท่านกล่าวไว้ว่า แบ่งปันโภคทรัพย์บำเพ็ญบุญนะคะ ข้อนี้น้ำเพชรเด็ดมากเลยค่ะ อ่า น้ำเพชรหมายถึงนะคะ ข้อนี้หมายถึงว่า อ่า เงินที่เราหามาได้นะคะ เราแบ่งไปทำบุญบ้างนะคะ ทำบุญที่ทำได้นะคะ ก็คือ อ่า เป็นการเติมกำลังบุญให้ตัวเองในทุกวันนะคะ หรือที่เรียกว่าหยอดกระปุกบุญนะคะ ก็คือบุญเนี่ยแปลว่าความดีนะคะ อะไรที่เป็นความดีคือกำลังบุญทั้งนั้นเลยนะคะ ยกตัวอย่างนะคะ เห็นคนข้ามถนน เราขับรถอยู่และเราจอดให้เขาข้าม นี่เราก็ได้แต้มบุญแล้วนะคะ หรือเห็นคนยกของหนักและเราไปช่วยเขายกนะคะ โดยที่เราต้องไม่เดือดร้อนตัวเองนะคะ เรายกไหวไหมอย่างนี้ ก็คือประเมินสถานการณ์ด้วยนะคะ การที่เราไปช่วยหรือไปเอื้ออำนวยคนอื่นนะคะ เราก็ได้บุญนะคะ แต่ต้องไม่เดือดร้อนตัวเองนะคะ และก็ไม่เดือดร้อนคนอื่นเหมือนกัน นะคะ อ่า ก็คือหมายถึงว่าการช่วยที่ไม่เดือดร้อนคนอื่น หมายถึงว่าถ้าเราไปช่วยนาย A แต่นาย B เดือดร้อนอย่างนี้ก็ไม่เป็นธรรมไม่ได้เหมือนกันนะคะ เราช่วยต้องไม่กระทบใครเลยนะคะ เราถึงจะได้กำลังบุญ อันนี้เพื่อนเข้าใจเนาะ แล้วก็ อ่า เรื่องของกำลังบุญดียังไงนะคะ เดี๋ยวขอแวะตรงนี้นิดนึง กำลังบุญเนี่ย ก็คือ ถ้าวันหนึ่งเนี่ยกำลังเขาเรียกว่าบุญบารมีนะคะ ถ้าวันหนึ่งบุญบารมีเราถึงเราเต็มนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเอ่ย เรื่องครอบครัวเอ่ย เรื่องเงินทองเอ่ย เรื่องสุขภาพเอ่ย ทุกอย่างจะไม่ติดขัดนะคะ แต่ถ้ากำลังบุญเรา อ่า มีปัญหาบุญ พร่องนะคะ ก็จะมีปัญหาเข้ามารุมสุมในชีวิตเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นทะเลาะกับแฟน ทะเลาะกับที่ทำงาน เขาเรียกว่า อาจจะเกิดเหตุการณ์มารผจญได้นะคะ ก็ เอาง่ายๆค่ะ ยกตัวอย่างนี้ชัดเจนดีกว่า คนที่อยากถูกหวย นะคะ อ่า การเล่นหวยเนี่ยก็คือการเบิกบุญมาใช้นะคะ ถ้าเรากำลังบุญเต็มเนี่ย เราซื้อหวยไม่ว่าจะซื้อมากซื้อน้อย คนจะถูกยังไงก็ถูกนะคะ ก็คือกำลังบุญเต็มนะคะ แต่ถ้าเราไม่มีกำลังบุญเราซื้อหวยเฉียดไปเฉียดมาแสดงว่ากำลังบุญเรายังพร่องอยู่ยังขาดอยู่นะคะ ตรงนี้เพื่อนพอเข้าใจไหมคะ อ่า ยกตัวอย่างตัวน้ำเพชรเองนะคะ น้ำเพชรถูกหวยมาสองงวดติดนะคะ งวดแรกน้ำเพชรลองซื้อในออนไลน์เว็บไซต์เล่นดู หนึ่งบาทนะคะ ได้เก้าสิบบาท ซื้อเลขทะเบียนรถตัวเอง เก้าหนึ่ง นะคะ ออกที่เขาออกโควิดนะคะ ซื้อหนึ่งเก้ากลับกันสองตัว สองบาท ถูกมาเก้าสิบบาทนะคะ อันนี้กำลังบุญน้ำเพชรตอนนั้น ก็พิสูจน์กับตัวเองนะคะว่าการเล่นหวยคือการเบิกบุญมาใช้จริงไหม ในเมื่อเราพยายามทำความดีในทุกวันอย่างน้อยวันละหนึ่งอย่างเนี่ย เป็นการหยอดกระปุกบุญ เราก็อยากจะเทสกำลังบุญแล้วว่าเราใกล้เต็มหรือยัง เราจะเบิกบุญมาใช้ได้ไหม ก็เลยลองซื้อทะเบียนรถตัวเองดูสองบาท นะคะ ตัวละบาท ถูกมาตัวหนึ่ง ก็เลยได้มาเก้าสิบบาท ทีนี้อีกงวดนึงก็คือเมื่อเมษาที่ผ่านมาวันที่ห้าเมษายน นะคะ ก็คือวันวันเกิดของน้ำเพชรเองด้วยเนาะ แต่ว่าซื้องวดวันที่หนึ่งเมษาเหมือนต้อนรับวันเกิดเลย นะคะ ก็ซื้อ ศูนย์ห้า นะคะ หวยก็ออก ศูนย์ห้า นะคะ ถูกสองตัวตรงได้มา สองพัน บาท หักค่าธรรมเนียมไปธนาคารไป สามสิบ บาท ก็อยู่ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ บาท เนี่ยค่ะ ก็คือ อ่า น้ำเพชรไม่ยังไม่สามารถทราบได้เนาะ เพราะว่าไม่ใช่ผู้วิเศษ เป็นคนธรรมดานี่แหละ ยังไม่สามารถทราบได้ว่า อ่า กำลังบุญเราจะเต็มเมื่อไหร่ แต่ว่ามันก็เป็นสัญญาณที่น้ำเพชรพิสูจน์มาแล้วว่าเรื่องของบุญเนี่ยมีจริง การเล่นหวยคือการเบิกบุญมาใช้จริง แสดงว่าน้ำเพชรก็เริ่มสะสมกำลังบุญได้พอสมควรก็เลยถูกหวยสองตัวตรง อย่างเงี้ยค่ะ อันนี้น้ำเพชรยกตัวอย่างตัวเองให้เพื่อนๆฟังนะคะ แต่ว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ไม่ได้ให้เพื่อนงมงายนะคะ แต่แค่ว่าอะไรที่เป็นสิ่งที่ดีๆ น้ำเพชรก็อยากให้เพื่อนลองเอาไปทำดู ลองไปพิสูจน์ดูว่าเพื่อจะเกิดปาฏิหาริย์หรือเกิดเรื่องราวดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ ตัวนี้น้ำเพชรไม่ห่วงห้าม น้ำเพชรก็เลยเอามาแชร์นะคะ แล้วก็ข้อที่สี่นะคะ อ่า พุทธวจนะท่านกล่าวไว้ว่า ไม่กำหนัด ไม่มัวเมา ไม่ลุ่มหลง มีปกติเห็นโทษ มีปัญญาเป็นเครื่องสลัดออกนะคะ บริโภคโภคทรัพย์เหล่านั้นอยู่นะคะ อ่า ทรัพย์ที่เราหามาได้จากการงานเนี่ย ในข้อ ข้อที่สี่เนี่ย พระองค์ท่านเนี่ยก็เหมือนกับเตือนสติเราไว้ว่า ก็คือเงินที่หามาได้เนี่ย ไม่ใช่ว่าหาเงินมาได้เยอะแล้วเราจะ อ่า เสพสุขสัมมเลเทเมานะคะ อ่า กินเหล้าทุกตอนเย็น หรือไปเที่ยวกับเพื่อนบ่อยๆ ใช้เงินสุรุ่ยสุร่ายในสิ่งที่ไม่จำเป็นนะคะ เราต้องมีปกติเห็นโทษนะคะ ในเหตุผลของการใช้เงินที่เราหามาด้วยน้ำพักน้ำแรงด้วยว่า เงินแต่ละบาทที่เราจะแลกมา แลกมาด้วยกำลังแรงกายเราแรงใจเรานะคะ ลองนึกง่ายๆว่าถ้าวันหนึ่งเราเกิดเจ็บไข้ไม่สบายหาเงินเข้ามาไม่ได้ และเราไม่มีเงินเก็บเลยเนี่ย เราอาจจะ accident ได้นะคะ หมายถึงว่าอาจจะเกิดการติดลบเป็นหนี้เป็นสินได้เนาะ ก็มีปกติเห็นโทษ มีปัญญาเป็นเครื่องสลัดออก เมื่อเรารู้แล้วว่ามันไม่ดีเนี่ย เราก็หลีกเลี่ยงที่จะไม่ทำมันนะคะ หรือถ้าเรายังติดชอบซื้อช้อปปิ้งอะ เหมือนน้ำเพชรเอง น้ำเพชรเนี่ยชอบซื้อมาก อ่า ในเรื่องของอุปกรณ์ความสวยความงามเนาะ เราก็เป็นผู้หญิงเนาะ เราก็รักสวยรักงาม ก็อยากจะซื้อครีมบ้างนะคะ อ่า อุปกรณ์ทำผม อุปกรณ์แต่งหน้านู่นนี่นั่นนะคะ เราซื้อเป็นความชอบอยู่แล้ว แต่ว่าซื้อได้ แต่ต้องไม่เดือดร้อนตัวเองนะคะ แล้วก็อาจจะสรรให้ดีนะคะ อย่างเงี้ยค่ะ เขาเรียกว่า สรุปสี่ข้อนะคะ น้ำเพชรสรุปสี่ข้อง่ายๆ เป็นภาษาของน้ำเพชรเองนะคะ เป็นภาษาที่เข้าใจง่ายก็คือฆราวาสชั้นเลิศเนี่ยปฏิบัติอยู่สี่อย่าง ก็คือข้อที่หนึ่ง ทำการงานไม่เคร่งครัดนะคะ ข้อที่สอง ทำตัวให้อิ่มหนำ ข้อที่สาม ทำบุญที่ทำได้ ข้อที่สี่ มีปกติเห็นโทษนะคะ ไม่มัวเมาไม่ลุ่มหลงนะคะ ใช้ชีวิตมีความสุขแล้วแต่ไม่มัวเมาไม่ลุ่มหลง ก็คือมีสติกับการใช้ชีวิตนั่นเองนะคะ ก็วันนี้น้ำเพชรก็ขอจบในเรื่องของฆราวาสชั้นเลิศนะคะ ไว้แต่เพียงเท่านี้เนาะ เพราะว่าถ้าเราเดินทางของฆราวาสชั้นเลิศเนี่ย มันทำให้เราหนึ่ง ไม่มีทุกข์ทางใจ ไม่มีทุกข์ทางกาย แบบนี้ทุกวันทุกๆวัน เราก็จะมีความสุขในที่สุดนะคะ ถ้าเราปฏิบัติแบบนี้ในทุกๆวันทุกๆวัน ความสุขก็จะยังอยู่กับเรานะคะ น้ำเพชรก็ขอฝากฆราวาสชั้นเลิศไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆ พี่ๆ ลุงป้าน้าอานะคะ ใครก็แล้วแต่ที่ ฟังน้ำเพชรอาจจะไม่เข้าใจหรือขัดหูไปบ้างอะไรไปบ้าง หรือว่าไม่ตรงกับ สิ่งที่ได้รู้ได้เห็นมานะคะ ก็ แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันได้นะคะ สามารถแชร์ใต้คอมเมนต์คลิปวิดีโอน้องน้ำเพชรได้นะคะ ก็ถ้าอะไรถูกใจไม่ถูกใจประการใดน้ำเพชรก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ไว้วันหน้าน้ำเพชรจะมาอัดคลิปดีๆนะคะ จะมาแชร์ธรรมะดีๆนะคะ ให้พี่ๆ ให้น้องๆ ให้ลุงป้าน้าอาได้ฟังอีกนะคะ ถ้ายังไงน้ำเพชรฝากกดติดตามนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ เป็นกำลังใจให้น้องน้ำเพชรด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ